อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เรามี2เรื่องนะครับที่ อาจารย์จะ พูดในวันนี้นะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการนำเทคนิคเรื่องของตัว Linear Programming นะครับ มาช่วยในการแก้ปัญหา Time Cost Tradeoff นะครับนี่คือเรื่องแรก อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ค้างอยู่เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นก็คือเรื่องของ ตัวอย่างการคำนวณ resource allocation ซึ่งครั้งที่แล้วที่มีเพื่อนช่วยเตือนอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ยังไม่ได้ อธิบายให้ฟังว่ามันมีวิธีการในการคำนวณอย่างไรนะครับก็หลักๆเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสอน2เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดจบเร็วเดี๋ยวเราจะได้เลิกกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องของ time cost trade off นะครับถ้าเกิดเราจำได้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องของแนวทางในการทำ time cost trade off กัน นะครับเราคุยเรื่องของ แนวทางในการ ลดระยะเวลาโครงการนะครับถ้าเกิดเรายังจำกันได้คราวก่อนนู้นอาจารย์ทวนอีกทีนึง นะครับนั้นในการที่คุณจะวิเคราะห์ time cost trade off เพื่อลดระยะเวลาโครงการนะครับระยะเวลาโครงการเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับมันถูก control ด้วยความยาวของเส้น critical path เพราะฉะนั้นในการที่คุณจะลดระยะเวลาโครงการ นะครับโดยหลักการก็คือ เราก็พยายามจะลดระยะเวลาของ critical activity ที่อยู่บน critical path นะครับโดยเราจะเลือกลดระยะเวลาของ critical activity ที่มันมีค่าใช้จ่ายในการเร่งงาน นะครับถูกที่สุด นะครับ แล้วเราก็คุยกันนะครับเราบอกว่าโอเควิธีการในการที่จะทำ time cost trade off นะครับ เราก็ต้องรู้ว่า เราจะเริ่มจากการคำนวณระยะเวลาในการทำงานปกติของโครงการก่อนนะครับ ซึ่งในการทำงานโครงการภายใต้ระยะปกตินะครับมีระยะเวลากี่วันนะครับในการเราก็ต้องรู้เสร็จแล้วเราก็ต้องรู้อีกว่า ในการ คำนวณ CPM ในเบื้องต้นนะครับตามระยะเวลาปกตินะครับอะไรคือ critical path ของโครงการ นะครับเพราะฉะนั้นในการที่เลือกจะลดระยะเวลาโครงการนะครับเราก็จะเลือกลดระยะเวลาของกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งซึ่งอยู่บน critical path นะครับโดยเราจะเลือกลดระยะเวลาของกิจกรรมซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหรือค่าเร่งงานถูกที่สุด นะครับนั่นคือหลักการของ time cost trade off อีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์พูดไปก็คือในการลดระยะเวลาของกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับ คุณจะต้องมาคำนวณ CPM ใหม่ทั้งหมดทั้งโครงการ นะครับ หลังจากที่คำนวณ CPM ใหม่นะครับคุณต้องดูว่าอย่างในตัวอย่างกรณีนี้นะครับหลังจากที่คุณคำนวณ CPM ใหม่ไปแล้วนะครับปรากฏว่าโครงการมี critical path 2 เส้น นั่นแปลว่าถ้าโครงการมี critical path มากกว่า1เส้น ในการลดระยะเวลาโครงการนะครับคุณต้องลดความยาวของ critical path ทุกเส้น นะครับนั่นคือสิ่งที่เราคุยกันเมื่อครั้งก่อน นะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับคุณสามารถมาสรุปได้ว่านะครับโครงการก่อสร้างของเรานะครับในการทำงาน กี่วันนะครับจะใช้มีค่าใช้จ่ายทางตรงกี่บาทค่าใช้จ่ายทางอ้อมกี่บาทค่าใช้จ่ายรวมกี่บาท นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกไปครั้งที่แล้วนะครับค่าใช้จ่ายทางตรงที่ถูกที่สุดคือค่าใช้จ่ายทางตรงในกรณีไหน นะครับค่าใช้จ่ายทางตรงที่ถูกที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายทางตรงในกรณีที่เราทำงานภายใต้ระยะเวลาปกติ นะครับถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับ ถ้าเราจำกราฟตัวนี้ได้นะครับ ที่บอกว่า ค่าใช้จ่ายทางตรงเส้นนี้คือค่าใช้จ่ายทางตรงนะครับค่าใช้จ่ายทางตรงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นถ้าคุณต้องการลดระยะเวลาโครงการทำไมค่าใช้จ่ายทางตรงถึงเพิ่มขึ้นเมื่อลดระยะเวลาโครงการครับ เพราะว่าคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเร่งงานนะครับคุณอาจจะต้องจ่ายค่า OT จ่ายค่าทรัพยากรที่มันเพิ่มขึ้น หรือคุณต้องเปลี่ยนวิธีการก่อสร้างเพื่อทำงานให้เร็วขึ้นนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายทางตรงมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเมื่อคุณต้องการลดระยะเวลาโครงการนะครับ ในทางกลับกันนะครับค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับโดยปกติค่าใช้จ่ายทางอ้อมจะแปรผันตามเวลานะครับค่าใช้จ่ายทางอ้อมแต่ละวันมันจะค่อนข้างคงที่ เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับมันก็จะ มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับเมื่อคุณสามารถลดระยะเวลาโครงการ ดังนั้นในการลดระยะเวลาโครงการนะครับคุณจ่ายค่าเร่งงานทำให้ค่าใช้จ่ายทางตรงมันเพิ่มขึ้น นะครับในขณะเดียวกันคุณสามารถลดค่าใช้จ่ายทางอ้อมได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเอาค่าใช้จ่ายทางตรง direct cost รวมกับ indirect cost ตรงนี้นะครับสองเส้น คุณได้กราฟเส้นบนข้างนั้น นั้นกราฟเส้นบนคือค่าใช้จ่ายรวมของโครงการนั้นจุดที่จะทำให้คุณเสียค่าใช้จ่าย ต่ำที่สุดในการ ทำงานนะครับก็คือจุดที่ค่าใช้จ่ายทางตรงบวกค่าใช้จ่ายทางอ้อมรวมแล้วน้อยที่สุด นั่นคือจุดที่คุณเสียค่าใช้จ่ายต่ำที่สุดนะครับนั้นคุณถ้าคุณอยากทำงานแล้วประหยัดที่สุดนะครับคุณก็จะวางแผนตามระยะเวลาโครงการตามนี้นะครับเพื่อให้เสียค่าใช้จ่ายโครงการน้อยที่สุด นั่นคือหลักการของ Time Cost Tradeoff นะครับที่เราคุยกันครั้งก่อนนะครับ นั้นในการ ทำ Time Cost Tradeoff นะครับในตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูนี้นะครับในสุดตามศึกจารสันติเราลดระยะเวลาทีละวัน นะครับ เพื่อให้มันการคิดคำนวณไม่ซับซ้อน แต่จริงๆอาจารย์ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งว่าในการทำ Time Cost Tradeoff คุณไม่จำเป็นต้องลดระยะเวลาทีละวันนะครับคุณสามารถลดระยะเวลาโครงการทีละหลายๆวันได้ แต่แน่นอนในการลดระยะโครงการทีละหลายๆวันนะครับสิ่งที่คุณต้องดูคือในการลดระยะเวลาของกิจกรรมที่เป็น critical activity ตรงนั้นเนี่ยทำให้ระยะเวลาโครงการมันลดลงจริงไหม นะครับไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณลดระยะเวลากิจกรรมที่เป็น critical activity แล้วคุณไม่ถูก critical path เส้นอื่นค้ำทำให้ระยะเวลาโครงการมันไม่ลดลง ในครั้งที่แล้วเราก็ดูว่าในการลดระยะเวลาของแต่ละกิจกรรมนะครับในแต่ละครั้งนะครับเราลดได้ทีละกี่วันระยะเวลาโครงการลดลงไปกี่วัน นะครับค่าใช้จ่ายทางตรงเพิ่มขึ้นกี่บาท ในการลดระยะเวลาโครงการลดแล้วสามารถมันจะมีอะไรมาค้ำไหมนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่คุยกันครั้งก่อน นั้นความยากของ Time Cost Tradeoff ก็คือเมื่อขนาดโครงการมันมีขนาดใหญ่ขึ้นจำนวนกิจกรรมมีมากขึ้นโครงการมีความซับซ้อนมากขึ้น การคำนวณ Time Cost Tradeoff ด้วยมือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยาก นะครับการคำนวณ Time Cost Tradeoff ด้วยมือเป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยาก นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับลดเวลาไป2วันแล้วจะมีกิจกรรมอื่นหรือ critical path อื่นมาค้ำไหมทำให้ระยะเวลาโครงการไม่ลดลง นะครับเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างมีความซับซ้อนสูง นั้นอีกทางเลือกหนึ่งในการทำ Time Cost Tradeoff นะครับในแทนที่จะคำนวณด้วยมือ คุณสามารถใช้หลักการที่เรียกว่าหลักการ Linear Programming นะครับหรือการทำ optimization นะครับมาช่วยในการแก้ปัญหา Time Cost Tradeoff นะครับถามว่า Linear Programming มีองค์ประกอบยังไงนะครับ หลักการของ Linear Programming ในการนำ Linear Programming มาใช้ในการแก้ไข Time Cost Tradeoff นะครับมาดูองค์ประกอบของ Linear Programming ก่อนที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะครับ Linear Programming เนี่ยจะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ objective function นะครับคือเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราพยายามที่ maximize หรือ minimize คือพยายามที่จะทำให้หาค่าสูงสุด หรือหาค่าต่ำสุดของสมการตัวนี้ นี่คือเป้าหมายของเรา โดยที่ Linear Programming ก็จะบอกอีกส่วนหนึ่งคือประกอบด้วย constraint นะครับ constraint คือเงื่อนไขว่า ในการที่จะหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดของสมการเป้าหมายอันนี้ นะครับมันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับมันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับคราวที่แล้วเรายกตัวอย่างกรณีของโรงงานผลิตเหล็ก นะครับเรายกตัวอย่างของโรงงานผลิตเหล็กเราบอกว่าโรงงานผลิตเหล็กเนี่ยโรงงานผลิต ผลิตภัณฑ์จากเหล็กพูดผิด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์จากเหล็กเนี่ยเขาสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ได้ผลิตภัณฑ์ได้2ผลิตภัณฑ์คือผลิตภัณฑ์แบบ x1 กับ x2 โดยที่ผลิตภัณฑ์ x1 เนี่ยจะมีกำไร100 บาทต่อหน่วยขณะที่ผลิตภัณฑ์ x2 จะมีกำไร200 บาทต่อหน่วย แน่นอนเป้าหมายของโรงงานนี้คืออะไรเป้าหมายของโรงงานนี้พยายาม maximize หรือหาค่ากำไรสูงสุดที่ โรงงานจะได้รับ โดยที่ต้องบอกว่าเราควรจะผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 1 หรือตัวแปร x1 เนี่ยกี่หน่วย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลิต ผลผลิตประเภทที่ 2 กี่หน่วยหรือ x 2ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการให้ Linear Programming มัน solve ให้กับเราว่าบอกมาว่า x 1ควรจะเป็นกี่หน่วย x 2ควรจะเป็นกี่หน่วย เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า objective function คือเป้าหมาย เป้าหมายคือต้องการหากำไรมากที่สุด โดยที่ในการที่จะหาได้กำไรมากที่สุดแล้ว มันมีเงื่อนไขอยู่ 3 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขข้อแรกบอกว่า ผลิตภัณฑ์ประเภทที่1นะครับ จะใช้วัตถุดิบ 2 หน่วย ใช้เหล็ก 2 กิโลนะครับ จะใช้เหล็ก 2 กิโล ผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 2 ใช้เหล็ก 3 กิโล โดยที่เราจะมีเหล็กทั้งหมดที่สามารถมาใช้ในการผลิตได้อยู่ทั้งหมด 2,000 กิโล นั่นแปลว่าจำนวนเหล็กทั้งหมดที่ผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 1 ใช้ บวกจำนวนเหล็กทั้งหมดที่ผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 2 ใช้ จะต้องไม่เกิน 2,000 คือปริมาณเหล็กทั้งหมดที่เรามีอยู่ที่เป็นวัตถุดิบ นั่นคือเงื่อนไขข้อที่1นะครับ เงื่อนไขข้อที่2เราบอกว่า เรามีสัญญาที่ระบุว่าเราจะต้องผลิต ผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 1 ไม่น้อยกว่า 60 หน่วย นั่นคือมันระบุไว้ตามสัญญา เงื่อนไขข้อที่3เราบอกว่าเรามีกำลังผลิตผลิตภัณฑ์ประเภทที่ 2 ไม่เกิน 720 หน่วยต่อเดือน นั่นคือเงื่อนไขข้อที่ 3 นั่นแปลว่าในการที่ผมอยากจะหาเป้าหมายของผมนะครับ ในการที่ผมอยากจะหาเป้าหมายของผม ที่ผมต้องการกำไรสูงสุดนะครับ ถ้าผมต้องการกำไรสูงสุด มันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไข 3 ข้อนี้คือวัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดจะต้องไม่เกิน 2,000 นะครับ ตามสัญญาระบุว่าต้องผลิตผลิตภัณฑ์ประเภทหนึ่งไม่น้อยกว่า 60 หน่วยนะครับกำลังการผลิตของผลิตภัณฑ์ประเภท2ก็ไม่เกิน 720 หน่วย นี่คือตัวอย่างของ Linear Programming Model นะครับ นี่คือตัวอย่างของ Linear Programming Model นั้นในการเรียนครั้งนี้อาจารย์ไม่ได้มาโซเรื่องของว่าควรจะผลิตผลิตภัณฑ์ประเภทหนึ่งกี่หน่วย หรือประเภทที่ 2 กี่หน่วย อันนี้อาจารย์เอาตัวอย่างให้ดูว่าลักษณะของโมเดล นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโมเดล Linear Programming หรือโมเดลคณิตศาสตร์ที่คุณสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการ solve ปัญหาเรื่องของ Time Cost Tradeoff ได้ โอเค นั่นคือพื้นฐาน นั่นคือสิ่งที่เราคุยกันในครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนพวกเราทำ Time Cost Tradeoff นะครับ โดยใช้โมเดล Linear Programming แต่ว่าก่อนอื่น เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ อาจารย์ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหม เนื่องจากตอนนี้session นี้เวลาเหมือนประมาณแค่ 9 นาที พูดไปเดี๋ยววิดีโอมันก็ขาดตอน อาจารย์จะขออนุญาตปิด Zoom session นี้ก่อน